ลายถักอัฟกันที่บีจะสาธิตในวันนี้ชื่อว่าลายเมชหรือลายถักนิดแบบพันหัวเข็มหนึ่งครั้งข้ามหนึ่งหลักค่ะ เป็นลายถักที่ถักง่าย แพทเทิร์นมีแค่แถวเดียวเองค่ะ เริ่มด้วยทำปมไหมก่อนนะคะ แล้วถักโซ่จำนวนรวมเป็นเลขคู่ โดยในคลิปนี้บีถักสิบสองโซ่ค่ะ จากนั้นก็จะเก็บห่วงในทุกโซ่ค่ะ โดยบีจะเก็บห่วงที่เส้นไหมด้านหลังของโซ่ค่ะ หรือจะแทงเข็มที่เส้นไหมด้านหน้าก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้บีจะแทงเข็มที่เส้นไหมด้านหลังของโซ่ค่ะ โดยเริ่มที่โซ่ที่สองค่ะ แล้วเกี่ยวไหมผ่านโซ่นะคะ ก็จะเก็บห่วงแบบนี้ให้ครบทุกโซ่ค่ะ จำนวนห่วงบนเข็มที่ได้ก็จะเท่ากับจำนวนโซ่ฐานที่เราถักไว้ค่ะ ของบีก็จะได้ห่วงบนเข็มทั้งหมด สิบสอง ห่วงค่ะ จากนั้นก็จะถักกลับนะคะ ด้วยการเกี่ยวไหมผ่านหนึ่งห่วงค่ะ ได้โซ่หนึ่งค่ะ ที่เหลือก็จะเกี่ยวไหมผ่านทีละสองห่วงค่ะ ก็จะเสร็จการขึ้นต้นงานค่ะ ต่อไปแถวที่หนึ่งนะคะ เราจะถักลายนิดค่ะ โดยจะข้ามเส้นไหมแนวตั้งเส้นแรกและเส้นที่สองไปค่ะ แล้วถักนิดในเส้นไหมเส้นที่สามค่ะ ก่อนอื่นก็จะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แล้วข้ามเส้นไหมแนวตั้งสองเส้นแรก จากนั้นก็เก็บห่วงนะคะด้วยการเกี่ยวไหมผ่านหลักค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ ข้ามเส้นไหมแนวตั้งเส้นถัดไปนะคะ แล้วเก็บห่วงค่ะ ด้วยการเกี่ยวไหมผ่านหลักค่ะ ก็จะทำซ้ำให้ครบทุกหลักนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ข้ามหนึ่งหลัก แล้วถักนิดนะคะ ก็คือเก็บห่วงค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ตรงนี้จะเหลือสามหลักนะคะ คือหนึ่ง สอง และสามตรงนี้ค่ะ ก็พันหัวเข็มแล้วข้ามหนึ่งหลักค่ะ แล้วเก็บห่วงค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ แต่จะแทงเข็มใต้เส้นไหมสองเส้นเลยค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ จากนั้นจะถักกลับเหมือนกับแถวขึ้นต้นงานค่ะ คือเกี่ยวไหมผ่านหนึ่งห่วง ได้โซ่หนึ่งค่ะ ที่เหลือจะเกี่ยวไหมผ่านทีละสองห่วงค่ะ ก็ได้ลายเมชหนึ่งแถวมาแล้วค่ะ แถวที่สองก็จะข้ามเส้นไหมแนวตั้งเส้นแรกไปค่ะ แล้วเริ่มถักตรงนี้ค่ะ โดยเส้นไหมด้านบนนะคะ ก็จะมาจากการถักกลับในแถวที่แล้วค่ะ ส่วนเส้นไหมแนวตั้งถัดไปที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ มาจากการพันหัวเข็มในแถวที่แล้วค่ะ เส้นไหมแนวตั้งด้านหน้าที่อยู่ติดกันก็มาจากการถักนิดในแถวที่แล้ว เราจะแทงเข็มใต้เส้นไหมเส้นนี้ค่ะ เส้นไหมด้านหลังเราจะข้ามไม่ถักค่ะ แถวที่สองนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เก็บห่วงที่เส้นไหมด้านหน้าค่ะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ พันหัวเข็ม แทงเข็มที่เส้นไหมด้านหน้านะคะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ เก็บห่วงแบบนี้ให้ครบทุกหลักค่ะ สุดท้ายตรงนี้ไม่ต้องพันหัวเข็มค่ะ แต่จะเก็บห่วงด้วยการแทงเข็มใต้เส้นไหมสองเส้นด้านข้างเลยค่ะ แล้วก็จะถักกลับเหมือนกับแถวที่แล้วค่ะ ด้วยการเกี่ยวไหมผ่านหนึ่งห่วง ที่เหลือเกี่ยวไหมผ่านทีละสองห่วงค่ะ ก็จะเสร็จการถักแถวที่สองแล้วนะคะ ทำซ้ำแถวที่สองจนได้ความยาวตามต้องการค่ะ สำหรับผังลายของลายเมชสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ lollipop crochet dot com ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการถักอัฟกัน อัฟกันใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ